ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้ยายพามาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ขั้นตอนนี้จะนำเสนอขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่เราเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มีลูกสีค่อนข้างคล้ำค่ะ แดงคล้ำ ถือว่าเป็นมะม่วงหาวกินแล้วก็หลับสบาย เราก็มาล้างน้ำเกลือนิดเดียวเพื่อให้ยางออก หลังจากนั้นเราก็ไปต้มค่ะ ไปต้มนะคะ ไปต้มไฟไม่ต้องแรงมาก หลังเอ่อพอต้มกะว่าตัวนาตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่สุกแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็เอาไปปั่นด้วยเครื่องปั่นที่เลเวลต่ำสุดคือปั่นน้อยๆ ปั่นปั่นเบาๆนะ เม็ดจะได้ไม่แตกมาก แล้วเราก็ไป คลูดที่ตะแกรงหรือ กระชอนของเราค่ะ แต่มันจะมียางติดเยอะค่อนข้างจะกรองหรือคลูดตรงนั้นยากมากๆค่ะ แล้วจะออกมาตรงนี้เป็นแบบนี้ค่ะ มีน้ำผสม ซึ่งอของยายค่อนข้างที่จะข้นค่ะ นะ เข้มข้นเนี่ยเห็นไหมคะ นะเเราก็ไม่ได้ใส่น้ำเยอะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ประมาณนี้ยายก็ใส่เกลือแล้วก็ชิมไปไม่ต้องมากนะคะ พอปลาแล่มปลาแล่ม แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ซึ่งน้ำตาลทรายที่ยายใช้เนี่ย ก็เราก็ชิมว่าความหวานแค่ไหนไม่ต้องหวานมาก แต่ว่าถ้าไม่หวานเลยเนี่ยค่ะ มันก็จะฝาดแล้วก็จะเปรี้ยวจัด ก็แล้วแต่ว่าเราจะทานแบบไหน นี่ อันนี้เราก็ตั้งต้มด้วยไฟที่ไม่ต้องแรงมากค่ะ นะ ไฟไม่แรงมากเนี่ย ไฟอ่อนๆนะคะ น้ำตาลละลายเกลือละลายเนี่ย เดี๋ยวเราชิมรสชาติ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็กรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ จะมาดื่มกับน้ำแข็งก็ได้หรือดื่มเพียวๆแบบนี้ก็ดีนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีประโยชน์มากเลยนะ โรคปอดเนี่ย ปอดอักเสบถุงลมโป่งพองนะ บำรุงปอดนี่ดีมากๆเลย ขับเสลดได้เยี่ยมค่ะ นะ แล้วก็วิตามินซีก็สูงค่ะ เพราะความเปรี้ยวของมันนี่แหละค่ะ นะ นี่ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองทำง่ายๆค่ะ จริงๆแล้วขั้นตอนการทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ยายเคยปล่อยคลิปไปตั้งแต่แรกๆค่ะ แต่ตอนนี้เรามาให้ดูขั้นตอนสุดท้ายของการเคี่ยวค่ะ นี่โอเคแล้วเมื่อกี้ยายก็ชิมรสชาติ เอ่อกำลังดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ แก้วค่ะ เห็นไหมคะ สีสันเป็นยังไงคะ สวยงาม เราดื่มร้อนก็ได้ เย็นก็ได้ค่ะ ถ้าจะใส่น้ำแข็งก็ดีค่ะ เดี๋ยวให้อุ่นแล้วยายก็จะ ดื่มแบบนี้ละค่ะ นะ วิตามินซีสูง อีกหลายๆอย่างค่ะ ผู้รู้เคยบอกว่าใครที่ ทานหรือกินไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย มันจะชะลอวัยนะ เขาบอกว่าจะดูหนุ่มสาวกว่าเดิมหลายสิบปีเลย เขาว่ากันอย่างนั้น นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอย่างวิตามินซีเนี่ยมันทำให้ ดูแลเรื่องเซลล์ภายในร่างกายของเราอะค่ะ นะ มันอาจจะดีตรงนั้นนะคะ ปลอดสารพิษด้วย เราปลูกที่บ้านเราเองค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย อันนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็มาดื่ม ทำกันนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ปลูกไว้ที่บ้าน หรือจะซื้อมาก็ได้แล้วมาทำอย่างที่บอกอะค่ะ นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ